บิ๊กโจ๊กยืนยัน กำนันนกหลักฐานมัดตัว ดิ้นไม่หลุด ตำรวจโกหกทั้งหมด ปมยิงสารวัตรแบงค์เสียชีวิตกลางงานเลี้ยง จากกรณี นายธนัชชัย หมั่นมาก หรือหน่องท่าผา อายุ สี่สิบห้า ปี ลูกน้องคนสนิทของนายปวีณ จันทร์คล้าย หรือกำนันนก ได้ใช้อาวุธปืนยิง พตต.ศิวกร สายบัว สวสทรหนึ่ง กกสอง บกทร เสียชีวิตกลางงานเลี้ยงภายในบ้าน เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุเกิดจากพตต.ศิวกรทำให้กำนันนกไม่พอใจเรื่องเปลี่ยนย้ายตำแหน่งทางราชการให้กับญาติ ต่อมาศาลจังหวัดนครปฐมได้ออกหมายจับตำรวจ หก นาย ซึ่งเป็นระดับสัญญาบัตรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี ประกอบด้วยตำรวจระดับนายพันหนึ่งนาย ระดับนายร้อยห้านาย อีกทั้งยังมีรายงานด้วยว่าสำหรับนายตำรวจระดับนายพันนั้นจะโดนข้อหาหนัก สอง ข้อหา ล่าสุด สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล รองผบตร เปิดเผยว่าในเหตุการณ์ดังกล่าวจะมีตำรวจ สองสาม กลุ่ม กลุ่มแรกคือเกิดเหตุวิ่งหนีเลย ไม่ทำอะไรเลย อันนี้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้ออกหมายจับบางส่วน กลุ่มที่สองคือกลุ่มร่วมทำลายหลักฐานพยานและพากำนันนกหนี ส่วนกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่พาสารวัตรแบงค์หรือคนบาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาล ซึ่งกลุ่มนี้จะต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา เดี๋ยวความชัดเจนต่างๆจะเพิ่มขึ้นมากขึ้น เนื่องจากเจ้าหน้าที่มีการสอบสวนกันตลอดทั้งวัน ทั้งนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวอีกว่า ตนยอมรับว่าในตอนแรกตำรวจเขาโกหกหมด ตนก็ย้ำว่าโกหกได้ก็โกหกไปไม่เป็นไร แต่เรามีการสอบสวนสืบสวน มีข้อมูลที่ชัดเจนอยู่แล้ว จึงสามารถทำให้ศาลอนุมัติหมายจับได้ เพราะศาลเชื่อในพยานหลักฐาน ซึ่งจากการตรวจสอบปากคำกำนันนกยังให้การภาคเศษปฏิเสธว่าตนเองไม่ได้ให้หน่องท่าผายิงสารวัตรแบงค์ แต่นายหน่องได้เป็นคนยิงจริง และย้ำว่าคดีนี้กำนันนกดิ้นไม่หลุดแน่นอน